ลืมไปหมดแล้ว ลืมไปหมดแล้ว สวัสดีผู้เรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในรายวิชาสุขศึกษาพละศึกษานะคะ วิชา สุขศึกษา พละศึกษา เรื่อง พลังงานจากอาหาร ผู้ใดกินข้าวเช้ามาแล้วค่ะ กินมาแล้ว มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ ข้าวดีๆ ข้าวดีๆ มีทั้งผัดผักและแกงยำ มีทั้งผัดผักและแกงยำ อำ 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 อร่อยดี พร้อมกันหน่อยนะคะ มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ ข้าวดีๆ ข้าวดีๆ มีทั้งผัดผักและแกงยำ มีทั้งผัดผักและแกงยำ อำ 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 อร่อยดีทานข้าวเช้ากันมาหมดทุกคนแล้วนะคะ เรามาดูนี่เลยค่ะ บุ๋มเปิดรูปให้ดู ก็คือรูปอาหารนะคะ อาหารมีอะไรบ้าง มองออกไหมคะว่าเป็นอาหารประเภทใดบ้าง อาหารอะไรบ้าง รูปแรกเป็นข้าวผัด แล้วก็รูปที่สองเป็นลูกชิ้นทอดจ้ะ ทีนี้เรามาเรียนรู้ว่าสารอาหารมีกี่ประเภทคะ สารอาหาร จะแบ่งออกเป็น 5 ประเภทก็คือ 5 หมวดหมู่ 5 หมวดหมู่ หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 1 อาหารนะคะ ประเภทของอาหารหมู่ที่ 1 หมู่ 1 โปรตีนนะคะ โปรตีน หมู่ 2 หมู่ 2 แป้งก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ ชื่อหมวดหมู่คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรต หมู่ 3 หมู่ 3 หมู่ 3 จะเป็นอะไรคะ หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 3 จะเป็นแร่ธาตุค่ะ แร่ธาตุ หมู่ที่ 4 อะไรคะ ผลไม้อยู่ในหมวดวิตามินค่ะ และหมู่ที่ 5 ก็คือไขมันค่ะ กิจกรรมของเราก็คือจะให้ผู้เรียนดูทีละภาพก่อน เอาภาพข้าวผัดกุ้งก่อนค่ะ ข้าวผัดกุ้งมีสารอาหารประเภทใดบ้าง จะใส่ตรงไหนดี <laughs> เขียนลงมาตามโพด บุ๋มจะเขียนข้าวผัดกุ้งไว้ตรงนี้นะคะ ข้าวผัดกุ้ง ตรงนี้เป็นลูกชิ้น ให้ผู้เรียนวิเคราะห์ดูนะคะว่าข้าวผัดกุ้ง มีสารอาหารประเภทใดบ้างแล้ว หมู่ที่ 1 โปรตีน โปรตีนค่ะ จ้ะเราจะมาวิเคราะห์ว่าโปรตีนได้จากอะไรจากข้าวผัดกุ้งคะ ให้ตัวแทนมาเขียนให้หน่อยค่ะว่าโปรตีนได้อะไรบ้างจากข้าวผัดกุ้งมีอะไรบ้างแม่แดง <laughs> แม่แดง โปรตีนเอาบอกพร้อมกันก็ได้ค่ะโปรตีน โปรตีน ข้าวผัดกุ้งอะไรคือโปรตีนคะ ก็คือเนื้อก็คือกุ้งใช่ไหมคะ กุ้งมีอะไรบ้างคะ มีกุ้ง
มีหมู
มีหมู มีอะไรอีกคะ อีกอย่างหนึ่งไข่ใช่ค่ะ มีไข่ หมู่ที่ 2คาร์โบไฮเดรตก็คือพวกข้าวใช่ไหมคะ ข้าว หมู่ที่ 3แร่ธาตุก็คือผักคะน้าจะมีแร่ธาตุนะคะ จะมีผักเป็นผักคะน้านะสมมติเราจะใส่ผักคะน้าในผักคะน้าทีนี้วิตามินก็เป็นแตงกวา มะเขือเทศใช่ไหมคะมะเขือเทศ หมู่ 5ค่ะ หมู่ 5น้ำมันพืช น้ำมันพืชแล้วก็น้ำเผื่อใครเติมน้ำนะคะ ต่อไปภาพที่ 2ก็คือลูกชิ้น ลูกชิ้นทอด มีโปรตีนไหมคะ หมู่ที่ 1มีไหมคะ ได้จากอะไรคะ ลูกชิ้นทอด ได้จากเนื้อก็คือเนื้อไก่เนื้อปลาอย่างนี้นะจ๊ะ เนื้อ ปลา หมู ทีนี้คาร์โบไฮเดรต มีไหมคะ แป้งใช่ไหมคะแป้งที่เอามาเป็นส่วนผสมใช่ค่ะแป้ง ต่อไปแร่ธาตุมีไหมคะ แร่ธาตุ วิตามินมีไหมคะ วิตามินมีไหม วิตามินจากผักนะผักชี <laughs> ผักชี ต่อไปหมู่ที่5ไขมันมีไหมคะ น้ำมันเอามาทอดจ้า นี่ค่ะทีนี้ให้ผู้เรียนเปรียบเทียบกันดูค่ะว่าอันไหนให้พลังงานมากกว่ากันค่ะ ข้าวผัดกุ้งกับลูกชิ้นทอดข้าวผัดกุ้งจะให้พลังงานมากกว่าเพราะว่ามีสารอาหารเยอะกว่านะคะก็จะมีทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแร่ธาตุวิตามินไขมันนะคะก็จะ มีพลังงานเยอะมากกว่าลูกชิ้นซึ่งมีแค่เนื้อปลาแป้งผักชีแล้วก็น้ำมันนะคะ จ้าทีนี้ เสร็จแล้วเราจะให้ทำใบงาน จะไป มีใบงานมาให้ทำนะคะ นี่จ้า จ้า แจกใบงาน <laughs> ว่าเห็นสีนะ เดี๋ยวพาทำไปทีละข้อด้วยกันเลยจ้า ได้ไหมคะ ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไร <laughs> จ้า ดูด้วยกันก่อนนะคะ ช่วยกันทำก่อนนะคะ ในภาพแรกก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ราดหน้ากุ้ง ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ราดหน้ากุ้ง ถ้ามองไม่เห็นก็เอาตามข้อความก็ได้ค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่แล้วก็ราดหน้ากุ้งมีค่าพลังงาน292กิโลแคลอรี่นะคะ มีโปรตีนไหมคะ โปรตีนได้จากอะไรคะเขียนจ้าเขียนลงไปเลยนะคะโปรตีนก็คือกุ้ง คาร์โบไฮเดรตมีไหมคะ จ้า ก็คือเส้นจ้าเส้นแป้งใช่ค่ะ ก็แร่ธาตุ น่าจะมีคะน้าไหม <laughs> จ้าก็จะเป็นผักที่เป็นมีแร่ธาตุจะมาจากผัก ค่ะวิตามิน มีไหมคะมีความ เปรี้ยวอะไรไหม ราดหน้ากุ้งเราเติมมะนาวเวลาปรุงจ้ะก็จะมีวิตามินได้วิตามินจากตรงนั้นค่ะ ได้โปรตีน โปรตีนคือเส้นใหญ่ เส้นจ้า เส้นใหญ่จ้า
ใส่
น้ำ เราใส่น้ำด้วย น้ำก็คือน้ำ แล้วก็น้ำมันที่เรามาผัดเส้น น้ำมันก็ใช่ ก็อยู่ในไขมันจ้า
มะเขือเทศบ่ใส่ราดหน้า
<laughs> วิตามินก็จะเป็นได้จากผัก แล้วก็ห้ามบีบน้ำบักนาว ก็ได้วิตามินจากน้ำบักนาวจ้า
ส่วนมากใส่น้ำส้มเลย
จ้า ไขมันก็น้ำมัน ต่อไปเสร็จกันยังคะ
ตอบ กบคำตอบเลยแม่นบ่คะ
จ้า คาร์โบไฮเดรตเราก็จะได้จาก
จากแป้งบ่ ว่าจั่งใด
จากโปรตีนมันจะเป็น อ๋อ โปรตีนมันจะได้เป็นกุ้ง ใช่ อันนี้
แป้ง
เอาไหมแม่ โปรตีนจะเป็นกุ้งค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ราดหน้ากุ้งก็จะได้โปรตีนจากกุ้ง คาร์โบไฮเดรตเป็นพวกแป้งก็จะได้จากเส้นใหญ่จ้า อันนี้จะเป็นเส้นใหญ่ตรงนี้
เขียนบ่ถูกช่องเนาะ
จ้า แม่นี่ก็พอ เอาแม่เขียนอันนี้ก็ได้ มันติ๊กถูกไว้ซื่อ แม่เขียนอันข้อความลงก็ได้ค่ะ ขาดจะคนจ้า โอเค
เอาผักทั้งสองอย่างเลย แร่ธาตุกับวิตามินนี่ผักอยู่ แร่ธาตุ
แร่ธาตุ แร่ธาตุเราก็จะเป็นผักคะน้า ได้จากผัก ทีนี้แร่ธาตุ ผักเขาใส่ราดหน้ากุ้งก็น่าจะเป็นผักคะน้า
น้ำก็เป็นน้ำ น้ำก็เป็นน้ำสิ
วิตามิน ก็ได้จาก มันมีอย่างแรก มันมีอย่างก่อน ราดหน้ากุ้งก็จะมีเป็นพวกแครอทจั่งซี้มีบ่ แครอท เราใส่แครอท ใส่อิหยังก็ ข้าวโพดอ่อน อิหยังไว้จั่งซี้บ่ล่ะ แล้วก็มะนาว น้ำมะนาวที่เราปรุง
เอาผักไว้แม่ เขียนว่าผัก
ผักด้วยก็ได้จ้ะ
วิตามินกับมีผักอีกคือเก่า
นี่เดี๋ยวน้ำพริกกะปิ
ใส่แล้วนี่
แม่จ๋าน้ำพริกกะปิกุ้ง <laughs> มีกุ้ง มีน้ำพริกกะปิแล้วก็มีกุ้งแล้วก็มีผัก อันที่สามอ่ะจ้า
อันนี้บ่หลายดอก
มันหลุดหายไปข้อความ
ไม่มีแป้งด้วย อันใดก่อน
ผัก น้ำพริกกับผักซื่อๆ ผักกับน้ำพริก กะปิมันก็เป็นเนื้อกุ้งเนาะ กะปิก็กุ้งผักเนื้อกุ้งด้วย มะนาว ใส่มะนาวใส่น้ำพริก
คาร์โบไฮเดรตมันมีเลย ธาตุวิตามินได้ เขียนชื่อเขา
น้ำใส่น้ำมะนาว
น้ำพริกกะปิเนี่ย
เออ
มันเป็นสีเป็นเปลี่ยน
บ่เห็นอาเบิ่งบ่ออกว่าน้ำพริกกะปิ
ครูสอนเร็วโพดปะค่ะ
บ่ค่ะ
<laughs> เพิ่ง 13 นาทีเอง
ข้าวมันไก่นี่ก็หลาย ข้าวมันไก่ยังหลายกว่าก๋วยเตี๋ยวอีก กะเพราไก่ก็ได้หลาย เออ เฮาก็ตำมีเบิดเนาะ เครื่องผัก เครื่องเนื้อไก่
เสร็จแล้วจะให้ส่งตัวแทนแต่ละเมนูออกมาอ่านหน้าห้องนะคะ <laughs> ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย
แม่น ข้าวมันไก่กับมีมัน
กะเพรา
มันไก่เข้าอีก
กะเพรา <laughs> เขียนว่ากระเพาะไก่ กะเพราไก่นะคะ
กะเพราไก่
ข้าวมันไก่
แล้วมันกะเพราไก่มันคือหลายแต่สันเด 554
จ้า ไขมัน
เพราะไขมันมันหลาย
จ้า
เรื่องอะข้าวก็มี
น้ำมัน
น้ำมันก็มี
จ้า
เออ มี
วิตามินก็สิได้จากผักคือเก่า
ให้พลังงานหลาย
ให้พลังงานหลาย เพราะว่ามีผักนำ มีแตงกวา ข้าวมันไก่ ไปกินกับนั่นเด้อ แล้วบัดนี้ไก่กับน้ำมันกระเทียม
อิ่ม อิ่มโดนบ่ อิ่มโดนเนาะ มันมีพลังงานหลาย อิ่มโดน
แต่ก๋วยเตี๋ยวนี่บ่หลายปานใดเด้เนาะ กินแล้วคนก็กินบ่โดน แต่มันก็หลายอยู่
มันครบห้าหมู่อยู่ แต่ว่ามันก็บ่
บ่หลาย
พลังงานบ่หลายจ้า
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่จะคาร์โบไฮเดรตเยอะเนาะ มันข้าว
คือบ่มีกะปิด้วย
น้ำมันพืช
น้ำพริกกะปิ
เข้าใจ
มันบ่มีคาร์โบไฮเดรตเด้เนาะ
อะไร คาร์โบไฮเดรตจากแป้งนะจ๊ะ
ฮะ
คาร์โบไฮเดรตเกิดจากแป้งจ้ะ
แป้งนั่นล่ะ
แป้งก็เกิดจากข้าวสิคะ
เอ้า
ข้าวเวลาถูก
กะปิแหม น้ำพริกกะปิแหม บ่มี
บอกว่าข้าวเนาะ เพราะว่าน้ำพริกกะปิ
เออ น้ำพริกกะปิ
ไม่มีหรอก
คาร์โบไฮเดรตมันบ่มี
คาร์โบไฮเดรต
เอาเป็นแต่กับมาเนาะ บ่มีข้าวเนาะ มีแต่กับ
จ้ะ
จ้า
มันบ่มี
ไม่ได้เขียนใส่
กินกับข้าวเนาะ
จ้า
ไม่ได้กินกับข้าว
เขาเรียกว่าอะไร กะเพรา กะเพราไก่
ไก่ก็เป็นอันเนื้อเด้ เนื้อไก่เด้
ที่แต่กะเพราบ่มีข้าว
อันนี้เป็นน้ำพริกกะปิจ้า แต่ไม่มีข้าวมาด้วย
กะเพราไก่
กะเพราไก่
บ่มีข้าว มีแต่กะเพรา
จ้า
กับเนื้อไก่ผัดซื่อๆ แหม
เอาแต่กับ
กินแนวดอก กินในดอก กินในดอก
มีข้าว
กุ้ง
ไก่ มีแต่ไก่ มีแต่ไข่ มีแต่น้ำมัน วิตามินมันก็ต้องมีอยู่แล้วเด้เนาะ
มี
ผักเนี่ย
ผักก็มีวิตามิน
มัน
จังบ่ได้นั่น มันจังบ่ได้
แร่ธาตุเลยเจ๊ เจ๊ เอายังเป็นแร่ธาตุเจ๊
อันใด
กะเพราไก่
กะผัก กะเพราเด้ กะผักกะเพราเด้
เขาก็บอกกะผักอย่างเดียว
เออ กะผักนั่นแหละ เป็นกะเพรา กะเพราก็เป็นผัก
นี่ก็ถือกระซ้ำก่อน
ลุงให้กินข้าวอยู่ดอก ก็กิน
นั่นดี
<laughs>
บอกไปเลย
ข้าวแตงกวา
อะไร มันไม่มีข้าว ไม่มี
อันนี้มันไก่กิน
ผมก็เขียนไปซื่อๆ เขียนน้ำมันเป็นมันไก่มันคือเก่า
น้ำมันจริง มันไก่
เขียนมันไก่
โอ้ พอบ่ได้ใส่แว่นตา เขาสิถามนี่
ใส่น้ำมันคือเก่า แล้วเอามันจากไก่คือเก่า
ลอกมันแล้วไว้
เขียนมา เขียนน้ำมัน
น้ำพริกกะปิกุ้ง
มันบ่มีราศี
บ่มีข้าว แม่นจ้า เพิ่นพิมพ์หลุดไป
เกี่ยวกับว่าใส่น้ำมันพืช
บ่มี ต้องบ้าน
บ่มีข้าวจ้า มีแต่กลับมา
แล้วก็มีโปรตีนด้วย เพิ่นว่าหรอวะ อันนี้หนังสือ เจ้าไปอ่านที่ก่อน
จ้า
เออ มันรู้สระอา
เป็นผัก
มันรู้สระอา สระอาบ่เบีย
แรกค่ะ ตัวนี้บ่มีแรก
ว่าสระอา
บ่รู้ว่าจะเอามาค่ะ แตงกวากับมาที่
จ้า บ่มี บ่มีกับบ่มี แล้วก็จะขอตัวแทนห้าคนเอาประเภทอาหารแต่ละอย่างอะไปนำเสนอหน้าห้องนะคะ
เอาห้าคนผู้สิผู้บุ๋ม
จ้า แต่ละประเภทเลย ผู้ใดสิเอาก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ราดหน้ากุ้ง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับ น้ำพริกกะปิกุ้ง ข้าวมันไก่
เป็นตาแซ่บ
กะเพราไก่
หุงข้าวกิน
<laughs> ใกล้สิเที่ยงแล้ว <laughs> ได้เมนูไปเฮ็ดกินตอนเที่ยง <laughs> ได้เมนูไปสั่งกิน
ผู้เฮ็ดมานี่มักแต่น้ำพริกกะปิอย่างเดียว
จะแซ่บ ถ้าเป็นสีก็จะแบบดึงดูดก็เก้าอีก
ดึงดูดความน้ำลายออกมาหมดแล้ว
อันนี้ยังบ่มาคันเวลา
มักโพดได้ทุกแนว
มันกินได้อยู่แต่มันบ่มัก
อันนี้แตงกวา
กินได้ เพราะว่า
มันก็สิมีส่วนอยู่เนาะ
มีส่วน
มันมีร้านอาหารกินเลยนะ
ต้องไปหุงข้าว
ไปหุงไว้ก่อนจังเฮ็ด
ก๋วยเตี๋ยวมีในหั้น
แต่ว่าสำบายใจไปก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเลย
เดี๋ยวรอให้เสร็จครบก่อน อันนี้ของไผเนี่ย อันนี้ของไผเนี่ย ของไผจ้ะ แม่นบ่ ของน้องวะ เสร็จหมดทุกคนหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใครจะเป็นตัวแทนของก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ราดหน้า ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ราดหน้ากุ้งค่ะ ปรบมือให้แม่แดงหน่อยค่ะ วิเคราะห์ออกมาให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะก็ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นี่เนาะค่ะ
จ้า
มันก็สิได้ อันมีโปรตีนมีค่าพลังงานค่ะ
พลังงาน
มีพลังงาน 292
กิโลแคลอรี่
ค่ะ แล้วก็มีกุ้งค่ะ กุ้งที่มาเกิดจากมันอยู่โปรตีนค่ะ
จ้า
แล้วก็โ
คาร์โบไฮเดรตได้จาก
เส้นแป้งค่ะ เป็นแป้ง
ค่ะ
แร่ธาตุก็จากผักค่ะ แล้วน้ำมันค่ะสำหรับเจียวน้ำมันเจียวกระเทียมค่ะจากน้ำมัน
จ้า
ไขมันก็ จาก น้ำมันเหมือนกันค่ะ แล้วก็เนื้อก็ติดมันด้วยค่ะ
จ้า
ถึงอร่อย แล้วก็น้ำค่ะ น้ำที่ปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยว
วิตามินแม่ว่าได้จากอะไรนะคะ
วิตามินอ๋อวิตามินได้จากผักค่ะ ก็มีถั่วงอกผักบุ้งต้นหอมผักชีค่ะ
ได้จาก จ้า จ้า โอเคค่ะ เสร็จแล้วขอบคุณค่ะตบมือให้น้องหนูนะ ต่อไปค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับใครจะเป็นตัวแทนออกมานำเสนอ
ซุ่มไปกินก๋วยเตี๋ยวดีมากก๋วยเตี๋ยวมาก
เสร็จยังคะแม่
ไปอ่านไป
จ้าเอามาอ่าน
เขียนตัวอยู่กับอ่านผิดเดี๋ยวนี้
เตรียมตัวไว้นะคะข้อต่อไป
เตรียมตัวให้ครบ
<laughs> ครบทุกเมนู
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับ
จ้า
ค่าพลังงานแคลอรี่ 417
กิโลแคลอรี่
แคลอรี่
จ้า
ค่ะ โปรตีนจากเนื้อค่ะ
จ้า
คาร์โบไฮเดรตจากเส้นค่ะ
ค่ะ
แร่ธาตุผักค่ะ วิตามินผัก ไขมันน้ำมันพืชค่ะ
จ้า น้ำก็ได้จากน้ำที่เอามาปรุง
จากน้ำค่ะขอบคุณ
จ้า ขอบคุณค่ะตบมือหน่อยค่ะ ต่อไปเป็น น้ำพริกกะปิกุ้งค่ะ ใครจะนำเสนอ เชิญค่ะ
มึงมาอ่านน้ำพริกกะปิมึงไปอ่านที่น้ำพริก
แม่นมักน้ำพริกกะปิ
แม่น้ำพริกกะปิ
ออกมาอ่านให้หน่อยค่ะ
มาคนเ
บ่มีปนบ่มีปน เขียนเมนูเพิ่มเติมก็ได้นะคะ แล้วก็วิเคราะห์ออกมา ได้ได้จ้ะเมนูพิเศษเพิ่มเติม
สวัสดีค่ะ น้ำพริกกะปิ ได้โปรตีนจากกุ้ง ไม่มีคาร์โบไฮเดรตนะคะ ไม่มีข้าว
ค่ะ
ได้ธาตุจากผัก วิตามินจากผัก
ไขมันก็ไม่
น้ำมันไขมันก็ไม่มีค่ะ เพราะว่าเขามีเครื่องเคียงเนาะ
ก็ได้ จ้ะ
จ้ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
นี่ได้หม้อได้เลยเนาะ
<laughs> ทีนี้ข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวมันไก่จ้าแนะนำตัวให้หน่อยนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะจ้าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
จากนางสาววันใจเพ็ญสิงห์นะคะ ข้าวมันไก่ค่ะ ค่าพลังงาน 591 กิโลแคลอรี่ โปรตีนจากเนื้อไก่ค่ะ คาร์โบไฮเดรตข้าว วิตามินแตงกวา ไขมันจากน้ำมันไก่ค่ะ แล้วก็น้ำค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันสุดท้ายกะเพราไก่จ้ากะเพราไก่ค่ะ
อ่านออกกะเพราไก่ไปเอออ่านกะเพราไก่ไป
กะเพราไก่ค่ะไก่
กับข้อไก่เอ้ย
แนะนำตัวนะจ๊ะแนะนำตัวแนะนำตัวก่อน
กะเพราไก่ 554 กิโลแคลอรี่
โปรตีนได้จาก
เนื้อไก่
ค่ะคาร์โบไฮเดรตไม่มี
ค่ะ
แร่ธาตุ
ผัก
วิตามิน
วิตามินผัก
ไขมัน
น้ำมันค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ ทีนี้วิเคราะห์ดูสิคะว่า ค่าพลังงานของอาหารชนิดใดมากที่สุดคะ
ก๋วยเตี๋ยว
ยกมือตอบให้หน่อยค่ะ ตัวแทนยกมือตอบข้าวมันไก่ใช่ไหมคะ แล้วพลังงานที่น้อยที่สุดคืออะไรคะคืออันไหนคะ ให้ค่าพลังงานน้อยที่สุด
ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
กุ้ง
จ้าโอเค เรียบร้อยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
จ้า
มันบ่มีประโยชน์เด้
พอแล้วอ๋ออีกสาม
ค่ะมันบ่มีอันนี้หลาย
แค่
จ้า
มีฉะนั้นอย่ากินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
แต่มันก็ครบห้าหมู่เลย มีครบห้าหมู่อยู่ แต่ให้พลังงาน แต่สำหรับคนที่อยากลดหุ่น อยากลดหุ่นไม่ต้องการเอาไอ
เอาเผียวพลัง
เพิ่มพลังงานหลาย
ก็คือกินก๋วยเตี๋ยวบ่อ้วนสิ
เนี่ยจ้ะก็มันครบห้าหมู่แหมแล้วก็บ่ได้กิโลแคลอรี่บ่ได้หลาย
แคลอรี่มันบ่หลายที่กินได้
จ้ะ ไม่ต้องการพลังงานเยอะ
ขนาดอันนี้ก็ยังหลายกว่านี่
จ้ะ จ้ะ
เป็นแบบนี้
มันครบห้าหมู่อ่ะมันครบห้าหมู่ขอแค่ว่าอาหารที่ครบห้าหมู่
ข้าวหลายเนาะ
จ้ะ ข้าวแป้งหลาย
ไอ้แพง
แป้งน้ำตาลเยอะ
อย่าลืมนะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ราดหน้ากุ้งกินทุกวันจ่อยลงจ่อยลงค่ะ อาหารครบห้าหมู่ด้วย
เนี่ย
โปรตีนคาร์โบไฮเดรตและธาตุวิตามินไขมันจ้า
จ้า
เมื่อไหร่นี่หน่อยก็มี292แคลอรี่นี่
แคลอรี่ต่ำข้าวมันไก่เยอะ591
ขนาดน้ำพริกกะปิก็มีเขาที่ขายตัว
ค่ะ ถ้าเขาได้ใส่พลังงานหลายเขาก็กินอีหยังที่ได้ให้พลังงานหลาย
แม่นน้ำพริกกะปิเขาก็ต้องกินกับข้าวแม่นบ่เนาะ
จ้า
เพราะว่ามันก็ต้องอยู่น้ำข้าวคือเก่า
จ้า
อันนี้บ่มีก็กินอยู่
แซ่บอยู่เด้
จ้า
จากหน่อยๆได้หลายกว่า
เออ
จ้า
เอาเรากินยังได้กินด้วย
โอเคเนาะสำหรับวิชาของผมก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่